สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เข้าสู่เช้าของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์วันนี้เริ่มรีบพูดอีกแล้วแสดงว่าจะรีบไปธุระนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเราจะพูดได้ช้าลงนะครับผมเนาะก่อนอื่นเลยนะฮะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาไม่ได้มาทำคลิป พี อาร์ เองนะครับก็ให้ภรรยามาทำให้นะครับก็ยอดวิวดีเหมือนกันนะครับผมแสดงว่าเขาอาจจะอยากดูภรรยาเรามากกว่าดูเรา งั้นเราเปลี่ยนเลยนะ <laughs> นะครับผมนะก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะและที่สำคัญนะครับอย่าลืมไปเจอกันในไลฟ์สดไลฟ์สดทุกๆวันพฤหัสเวลาหกโมงตรงนะครับหกโมงเย็นหกโมงเย็นเนาะตื่นมาไลฟ์หกโมงเช้าอะไรก็มากไปหกโมงเย็นไลฟ์สดหกโมงเย็นวันพฤหัสนะครับผมแต่วันพฤหัสที่ผ่านมารู้สึกจะไลฟ์ตั้งแต่ห้าโมงครึ่งมั้งรีบรีบเห็นเขาจัดของเสร็จก็เลยแบบไลฟ์เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปเจอกันนะครับทุกๆหกโมงเย็นนะครับผมของวันพฤหัสนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเลยดีกว่านะครับเดี๋ยววันนี้จะไปเริ่มต้นในฝั่งของพลาสติกหลังบ้านกันก่อนนะเพราะว่ามีอัปเดตหลายตัวมากช่วงนี้นะครับผมนะต้องบอกตามตรงว่ามีอัปเดตค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมนะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับสวัสดีครับป้านอมสวัสดีครับโฟนสวัสดีครับสวัสดีครับแบ๊กสวัสดีครับนะครับผมเนาะเรามาเริ่มกันที่พลาสติกรวมกันก่อนเลยนะครับอันนี้คือพลาสติกรวมทั้งหมดที่คุณเห็นอยู่ในกองเนาะพลาสติกรวมก็คือพวกตระกูลเบอร์สองเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับผมนะพวกนี้นะฮะจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทห้าสิบนะครับผมสำหรับพลาสติกรวมนะแล้วก็สำหรับของเป่านะครับวิธีการคัดแยกนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นเนาะจะมีแยกเป็นเป่าลมสีแบบนี้นะฮะอันนี้คือเป่าลมสี อันนี้คือตระกูลเป่าใสเป่าขาวต่างๆนะครับผมก็จะมีแยกสีไปเนาะที่สำคัญคือพลาสติกรวมห้าบาทห้าสิบแต่ตัวนี้พลาสติกดำพลาสติกเทาแบบนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะครับผมเพราะฉะนั้นนะอย่างที่ผมเคยเล่าไปในหลายๆคลิปนะครับว่าพลาสติกต่างๆเนี่ยผมแนะนำนะให้ทำการแยกสีเทากับสีดำออกเวลาขายนะครับผมเนาะให้แยกออกนะฮะเทากับดำแยกออกมานะครับผมนะเพราะราคามันต่ำกว่าพวกตัวอื่นเยอะมากเลยนะครับผมเนาะต่อมาถ้าเป็นพวกกระดาษขาวดำแบบนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละเก้าบาทห้าสิบนะครับผมเดือนนี้เป็นเดือนที่ราคากระดาษเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ มันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดแบบช่วงปีหกหนึ่งหกสองนะคือถ้าเกิดใครที่ผ่านช่วงปีหกหนึ่งหกสองมาเนี่ยจะรู้เลยว่าช่วงนั้นแย่จริงตอนช่วงนู้นนะครับช่วงปีหกหนึ่งหกสองเนี่ยราคานี่เสียอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละสิบสตางค์ซื้อหน้าร้านนะอันนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบไม่ได้สูงก็ยังพอรับได้นะครับผมเนาะต่อไปในหมวดของเชือกครับ เชือกสายรัดพลาสติกต่างๆนะครับทุกสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีอะไรต่างๆก็ตามแต่นะครับสามารถขายได้หมดเลยนะครับสีแดงสีเหลืองสีขาวเนาะเชือกสายรัดพลาสติกนะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับผมหนึ่งบาทเนาะเชือกอย่าลืมจับลอยน้ำด้วยนะถ้าเกิดว่าเอาเชือกตัดเศษไปลองลอยน้ำแล้วปรากฏว่ามันจมน้ำนะครับก็แสดงว่ามันใช้ไม่ได้นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นก็ฝากดูด้วยนะฮะในหมวดของเชือกแบบนี้นะครับผมเนาะ ต่อมา อันนี้เขาเรียกว่าแบตเตอรี่ขาวแบตเตอรี่ขาวก็คือพวกแบตเปลือกขาวแบบนี้นะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทอันนี้เรียกว่าแบตเตอรี่เปลือกสีเปลือกสีจะอยู่ที่ยี่สิบสองบาทห้าสิบนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตระกูลแบตดำแบตดำจะอยู่ที่สิบเก้าบาทนะครับตัวนี้จะถูกที่สุดเนาะแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบตเตอรี่เล็กหรือแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์แบตเตอรี่ ยู พี เอส แบตเตอรี่เล็กหน้าร้านจะอยู่ที่ยี่สิบสองบาทนะครับยี่สิบสองบาทนะครับผมพวกนี้นะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยที่ลูกค้าถามมาว่าระหว่างเอามาขายที่ร้านของเก่ากับไปขายที่ร้าน turn แบตเตอรี่อะไรได้ราคาเดียวกันคำตอบก็คือต้องเช็ค คำตอบก็คือต้องเช็คจริงๆเนาะ
อย่างของผมอะแต่ละไซส์มันไม่เท่ากันนะครับแต่โดยปกติราคามันจะเริ่มต้นที่ประมาณลูกนึงก็ต้องมีประมาณสามร้อยปลายๆหรือถ้าเกิดลูกเล็กอะไรอย่างงี้นะแต่ถ้าเกิดลูกใหญ่ๆหน่อยก็ต้องมีแบบแบบหกร้อยเจ็ดร้อยอะไรก็มีก็มีถึงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอาจจะต้องแบบลองถามได้นะครับผมนะถ้าเกิดว่าร้าน turn แบตเตอรี่ให้ต่ำกว่าสามร้อยบาทอะโอเคอาจจะมาขายร้านของเก่าก็ได้แต่ถ้าเกิดเขาให้สูงกว่านั้นอาจจะลองเปรียบเทียบราคาตามจริงเลยนะเพราะอันเนี้ยผมบอกตามตรงว่าแต่ละลูกมันน้ำหนักไม่เท่ากันแต่ละไซส์ไม่ใช่แต่ละลูกแต่ละไซส์น้ำหนักไม่เท่ากันนะครับผมนะและแต่ละร้านเนี่ยร้านของเก่าก็มีเปอร์เซ็นต์การหักน้ำไม่เท่ากันด้วยนะครับผมเนาะ
แต่ถ้าไม่อยากให้โดนหักเรื่องน้ำกลั่นวิธีการก็คือเปิดฝาคว่ำแล้วครับผมหรือว่าอันนี้ต้องระวังหน่อยนะเพราะว่ามันอันตรายพวกนี้อาจจะต้องแบบไม่แนะนำให้เทลงแหล่งน้ำอะไรอย่างนี้นะอาจจะต้องแบบดูว่ามันมีความปลอดภัยไหมเช่นอาจจะเป็นในส่วนของแบบหลุมฝังกลบอะไรเงี้ยพอพอรับได้อยู่นะครับผมเนาะแล้วก็ฟันตูดฟันตูดด้วยมีดนะครับผมเนาะให้ให้ลูกมันแตกนะครับแล้วอันนี้จะไม่โดนหักน้ำนะครับผมเนาะ อันนี้จะเป็นในหมวดของพวกสายยางต่างๆสายยางเขียวแบบนี้นะครับผมวันนี้หน้าร้านก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทห้าสิบนะครับผมเนาะ
ล่าสุดกล้องเกือบคว่ำ <laughs> ล่าสุดไม่เพราะว่าช่างภาพไงผมจะทำท่าให้ดูช่างภาพเวลาเขาเดินเขาจะเดินอย่างเงี้ยเขาต้องเดินถอยหลังนะเพราะเขาต้องถือกล้องใช่ไหมแล้วก็มันจะมีบางจังหวะที่เขาจะคว่ำก็มีนะครับผมเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทีมงานเสี่ยงชีวิตเออแล้วผมอยากให้แบบจริงๆอยากให้เห็นหลังกล้องมาเดี๋ยววันหลังผมจะติด GoPro ไว้ตรงเนี้ยเออเดี๋ยวรอบหน้าพี่ติด GoPro ตรงนี้ดีกว่าอยากให้เห็นแบบ movement ของช่างภาพกับเด็กถือไฟนะครับผมนะเขาจะแบบเขาจะวิ่งอะไรกันอยู่อย่างนั้นเหมือนแบบเหมือนเขามีกิจกรรมอะไรกันสักอย่างนึงนะเราไม่รู้เขามีกิจกรรมอะไรกัน
อันนี้มาในส่วนขวดแก้วมางดีกว่านะครับผมเนาะขวดแก้วนะครับถ้าเป็นแก้วสีแดงนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละบาทสี่สิบนะครับแต่ถ้าเป็นแก้วเขียวแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับต่อมาถ้าเกิดเป็นตระกูลแก้วขาวแก้วขาวนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทห้าสิบสำหรับแก้วขาวนะครับผมเนาะ กระป๋องอลูมิเนียมนะครับผมราคาลงมาเหลือสี่สิบบาทนะครับปรับลงมานิดนึงนะครับผมสำหรับกระป๋องอลูมิเนียมเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นในหมวดของตะกัวอันนี้เป็นตะกัวอ่อนนะครับผมเนาะหน้าร้านก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทนะครับผมเนาะอันนี้ต้องทั้งถอดน็อตออก นะฮะ อันนี้จะเป็นอลูมิเนียมบางกิโลละสี่สิบบาทนะครับหน้าร้านวันนี้นะครับผมเนาะตอนนี้คืออลูมิเนียมบางนะครับผมนะแล้วก็ต่อมาข่าวดีเลยไปอลูมิเนียมหนานะครับอลูมิเนียมหนาวันนี้หน้าร้านนะครับปรับราคาขึ้นนะครับผมเนียมหนาขึ้นไปเป็นสี่สิบห้าบาทสี่สิบห้าบาทนะครับผมเนียมฉากนะครับผมเนียมฉากนะครับผมเนาะเนียมฉากจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนี้ราคาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแล้วก็มาในส่วนของ อันนี้เป็นหม้อน้ำก่อนอ่ะเริ่มจากหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบบาทหม้อน้ำนะครับไส้แอร์จะอยู่ที่เก้าสิบห้าบาทนะครับผมแล้วก็กระทะนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่สงสัยนะครับว่าของมันหายไปไหนหมดนะครับก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย ช่วงสัปดาห์ที่สี่ สัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่เนี่ยจะเป็นช่วงมีเนียมเนี่ย มันจะมีการสวิงลงนิดนึงนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคของผมก็คือผมจะพยายามชิงขายในช่วงประมาณสัปดาห์ที่หนึ่งหรือสองแล้วแต่จังหวะเวลานะครับผมเนาะแล้วแต่การคาดการณ์ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราคาดการณ์ได้ว่าเอ้ยพอเราเริ่มรู้แล้วว่าโอเค week สี่มันน่าแนวโน้มมันน่าจะลงเงี้ยเทขายให้หมดเลย เทขายให้หมดเลยไหมครับห้องโล่งเลยนะครับผมเนาะจริงๆแล้วข้ออ้างจริงๆแล้วคือเงินหมดนะครับผมต้องขายเนาะเพราะว่าปกตินะการเก็บอลูมิเนียมเนี่ยสักคันรถหนึ่งเนี่ยใช้เงินนี่โอ้โหหลักล้านหลักล้านจริงๆหลักล้านในการเก็บนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ที่น่าสนใจฝาจุกอลูมิเนียมนะครับผมฝาจุกอลูมิเนียมแบบนี้นะครับก็สามารถขายได้ตามปกติเนาะ วิธีการแกะนะครับผมก็อาจจะเป็นไขควงก็ได้หรือเอาเป็นกรรไกรแบบนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยแกะเขาเข้ามาเลยนี่ถ้าแกะไม่ออกนี่ขายหน้าเขาตายเลยเห็นไหม แกะเลยสำหรับฝาจุกนะครับผมฝาเหล้าฝาอลูมิเนียมต่างๆนะครับแกะออกมานะฮะถ้าเกิดฝาจุกแกะนะครับวันนี้หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบบาทสามสิบบาทสำหรับจุกแกะนะครับผมอันนี้จะเป็นความที่เข้าใจผิดกันบ่อยมากเลยตัวนี้เหมือนทองแดงมากเลยเป็นสีนี่เป็นทองแดงเลยนะครับผมแต่ไม่ใช่ทองแดงสายล่อฟ้าไม่ใช่ทองแดงนะครับตัวนี้นะครับเป็นเหล็กนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับผมเดี๋ยวพลัง
กำลังมองหาแม่เหล็กอยู่นะครับผมเนาะแม่เหล็กดูดติดแล้วตัวนี้ก็จะซื้อเป็นราคาเหล็กบางก็จะอยู่ที่ห้าบาทนะครับผมมีไหมมีแม่เหล็กไหม อยู่ตรงเสาเนี่ยโอ้ตาดีเหลือเกิน
นี่เห็นไหมแม่เหล็กดูดติดอย่างนี้เลยนะครับผมเนาะเป็นเหล็กนะครับบางทีแบบว่าเฮ้ยมันเป็นทองแดงเป็นทองแดงแม่เหล็กดูดติดไม่มีทองแดงนะครับถ้าแม่เหล็กดูดติดยังไงก็เป็นเหล็กนะครับผมเนาะแล้วมีอะไรอีกตรงนี้อันนี้เป็นหัวทองเหลืองนะครับเป็นพวกทองเหลืองนะครับวันนี้นะครับทองเหลืองหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทสำหรับทองเหลืองนะครับอันนี้เป็นหัวแก๊สเป่าลมเลยยังดีอยู่เลยเนี่ยเอามาเก็บแล้วตรงนี้
ถือด้วยปอนเอาไปเก็บเข้าไอออฟฟิศใหญ่นะครับผมเนาะบางทีก็ต้องมาตรวจสอบตรวจเช็คกันบ้างนะครับเฮ้ยเราต้องทำแบบ feel เหมือนรถมือสองบ้างไหมที่แบบเจ้าของต้องแบบมี character แบบวายวายวายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเอาได้ดูแบบเท่ๆนะครับเป็นวิธีทำไม่เป็นหรอกทำไม่เป็น อ่ะ
แสงโสมนะครับผมหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่ลังละนะฮะแปดบาทแปดบาทนะครับแล้วก็หงทองตัวนูนจะอยู่ที่แปดบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับพวกหมวดปูนขวดต่างๆเนาะ
อันนี้ก็ซ่อมไปเรียบร้อยแล้วที่มีปัญหาว่าลูกค้าเหยียบจนปูนแตกนะครับอันนี้เราซ่อมเรียบร้อยแล้วนี่ใส่เป็นเหล็กหนาไปแล้วเนาะทีนี้รถถังก็สามารถเหยียบได้เลยนะครับผมเนาะถึงขั้นเอารถถังมาเหยียบนะเออ
อ่ะไปต่อดีกว่าไปต่อดีกว่านะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกกิโลตาชั่งต่างๆนะครับของบริษัทเราเนาะเป็นกิโลตาชั่งระบบดิจิตอลทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับผมเนาะก็ เหตุผลที่ไม่สามารถเอากิโลตาชั่งนะครับผมออกไปชั่งของของลูกค้าข้างนอกได้นะต้องบอกก่อนนะว่ากิโลตาชั่งเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า load cell คือตัวนี้หากมีการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายนะครับไปวางในพื้นที่ไม่เรียบหรือไม่เสมอกันนะครับกิโลจะไม่ตรงทันทีเนาะกิโลตาชั่งนะครับผมถ้าพื้นมันไม่เรียบนะครับแล้วเอาไปวางนะชั่งยังไงก็ไม่ตรงนะครับผมเนาะอันนี้ช่างตวงวัดเขาแจ้งมาเนาะวิธีการที่ดีที่สุดคือจะต้องมีการ balance ขานะครับผมพื้นแต่ละที่ก็วางไม่เท่ากันนะครับเรื่องน้ำหนักเนาะอันนี้ต้องมีการ balance ขาตรวจเช็คตลอดนะถ้าต้องการให้กิโลแบบตรงเป๊ะเลยนะครับผมนั่นก็เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เราไม่สามารถเคลื่อนย้ายกิโลไปได้เนาะเพราะพื้นมันจะแบบต่างนะครับผมเนาะแล้วก็ตาชั่งของเรานะครับผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกปีนะครับรับรองได้เลยว่าการซื้อเข้านะครับกิโลตาชั่งเนี่ยโกงไปโกงมานะครับผมเฮ้ยตรงไปตรงมาโทษทีโทษทีแบบหลุดพลาดนิดนึงพลาดนิดตรงตรงตรงนะครับถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจเรื่องกิโลตาชั่งนะครับก็ อย่าเพิ่งบอกเด็กได้เลยว่าอย่าเพิ่งยกขึ้นพี่ขอดูตาชั่งหน่อยนะครับผมสามารถยืนดูได้เลยเนี่ยยืนดูได้เลยนะครับในส่วนของตาชั่งนะดูได้เลยนะครับผมนะเพราะเราปรับข้างในหมดแล้วเรียบร้อย <laughs> สบายใจได้นะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นหมวดของพลาสติกต่างๆนะครับอันนี้เป็นอะไรครับเป้าเครื่องปริ้น เครื่องปริ้นนะครับพลาสติกกรอบอยู่โลละบาทนะครับผมอันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้ขยะมั้งครับเนี่ยใช่ไหมแต่ตัวนี้ใช้ได้ตัวหลังใช้ได้แต่ตัวโคมหน้าใช้ไม่ได้เนาะเดี๋ยวต้องทำการแกะต่างๆอันนี้เป็นอะไรครับโซดาอันนี้เป็นมีเนียมเหรอฮะอันนี้เป็นมีเนียมแต่ยังแกะไม่เอี่ยมมั้ง อันนี้เป็นพวกแบบชุดอุปกรณ์ต่างๆอ่ะไปที่ทองแดงฝอยนู่นเลย ทองแดงฝอยจากพวกมอเตอร์หรือคอมต่างๆนะครับทองแดงฝอยแบบนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยสามสิบอันนี้ราคาปรับขึ้นนะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนนี้นะครับราคาทองแดงนะครับปรับขึ้นทุกรายการนะครับทองแดงเบอร์สี่นะครับก็คือพวกเส้นฝอยเมื่อกี้กับพวกท่อแอร์ทองแดงจะอยู่ที่สองร้อยสามสิบแต่ถ้าเป็นเส้นปอกนะครับจะเริ่มต้นที่กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบจนถึงที่กิโลกรัมละสองร้อยหกสิบบาทสำหรับตระกูลทองแดงนั้นราคาปรับขึ้นทุกรายการเลยนะครับและ เหล็กหนา เหล็กที่มาจากการก่อสร้างต่อเติมเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวเหล็กหนาต่างๆวันนี้ราคาปรับลงปรับลงหมดเลยนะครับผมเนาะเหล็กหนาวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเก้าบาทจนถึงที่สิบเอ็ดบาทนะครับผมซื้อที่เก้าบาทจนถึงที่สิบเอ็ดบาทนะครับต้องบอกก่อนนะร้านเราอ่ะเป็น headquarter นี่อวดอวดอวดนิดนึงว่าเป็นสำนักงานใหญ่เพราะฉะนั้นนะครับผม ถ้าลูกค้ามีของเยอะๆคุณต่อรองกับผมได้เช่นมีของมาแบบหนึ่งคันรถหกล้อเต็มๆเลยมีของคันรถสิบล้อเต็มๆเลยมีของหลายตันเลยไม่มีคนไปยกไม่มีคนไปขนนะครับผมก็ต่อรองราคาได้ผมมีราคาพิเศษให้ได้นะครับผมเนาะที่สำคัญคืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ถ้าคุณอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเรานะครับผมจะมีบริการนะครับออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับหรือโดยปกติแล้วนะครับมานี่เพราะเราจะไปปิดคลิปข้างหลังไงหรือโดยปกติแล้วนะครับผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับอันนี้พี่จะเดินถอยหลังบ้างลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณหนึ่งที่นะครับลูกค้ารับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจได้เลยนะครับผมเนาะเพราะว่าเราจะมีคนมีทีมน้องๆมีรถกระบะมีถุงมีคนไปยกให้หมดเลยถ้าเหล็กยาวผมมีตัดหั่นให้นะครับผมเนาะราคาสามารถติดตามได้ที่หน้าช่องทางการติดต่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี Instagram ขึ้นได้ด้วยนะ ขึ้นได้ด้วยนะอ่าฝากติดตามไว้ด้วยเพราะราคาจะมีราคาหน้าร้านก็คือราคาที่ลูกค้าเอามาขายเราที่หน้าร้านแล้วก็จะมีอีกราคาหนึ่งราคาที่ให้เราออกไปจัดเก็บให้ในเขตเมืองพิษณุโลกนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามมาไว้ด้วยนะครับผมนะโอเคมีอะไรต้องฝากอีกไหม เพจมีเดียอ๋อเข้าดีเข้าดีฝากเพจอีกธุรกิจหนึ่งด้วยนะเพราะว่าเรามีธุรกิจรีไซเคิลนะครับแล้วเราก็มีธุรกิจในฝั่งของ ที่ปรึกษาด้านการตลาดเป็นเอเจนซี่นะครับผมแล้วก็ผลิตในเรื่องของสื่อมีเดียต่างๆนะครับชื่อว่า CW Media นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมทั้งใน Facebook ของ CW Media แล้วก็ YouTube นะครับแปะขึ้นอย่างนี้ได้ไหม วางบนนิ้วพี่ตรงนี้นะอ่านะครับเดี๋ยวให้น้องวางไว้ให้นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่อยากจะผลิตสื่อวิดีโอมีเดียโฆษณาต่างๆนะครับสามารถสอบถามได้นะครับผมเนาะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับวันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ